อิบาราคิสตอรี่
ทอดผ้าป่าบริวารกฐิน วัดพระธรรมกายอิบาราขิ พิธีภาคเช้า เริ่มต้นที่ 9 นาฬิกา ร่วมถวายไทยธรรม 10 นาฬิกา พิธีตักบาตรพระมากกว่า 9 รูป มีอาหารตักบาตรให้สาธุชนทุกท่านได้ร่วมบุญ 11 นาฬิกา ปฏิบัติธรรมร่วมกัน 12 นาฬิกา 30 นาที รับประทานอาหารรสเลิศมากกว่า 15 ร้านด้วยกัน แล้วจึงเข้าสู่พิธีกรรมสำคัญ คือพิธีทอดผ้าป่าบริวารกฐินค่ะ หลังจากนั้นจึงเป็นพิธีถวายสลากภัตสำหรับผู้ที่มาร่วมงานจะได้รับพระของขวัญที่ระลึกด้วยนะคะ
21
กฐินอิบาราคิ 21
กฐินอิบารากิ
21
ปิดกองแล้วค่ะ
21กฐินอิบารากิ
มาช่วยกันปิดกองนะคะ
21日はお寺に来てください。
ขอเชิญมากฐินอิบารางิกันเยอะๆนะคะ
21日お寺に来てください。
แล้วมาพบกันวันที่ 21 นะคะ